สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ กับเหตุผลที่ว่าทำไมเจ้าตัว Redmi Pad สอง จึงน่าซื้อน่าใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจาก Xiaomi ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับกับตัว Redmi Pad สอง กับเหตุผลว่าทำไมตัวนี้จึงน่าซื้อน่าใช้งานผม มาดูว่าตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องในการดีไซน์ถือว่าทำออกมามีความสวยงามพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้พีชอบมากกับตัวฝาที่เป็นตัว Unibody ให้เรามานะครับ ถือว่าดีไซน์เก็บ detail ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องถึงด้านล่าง ถือว่าตัว Redmi Pad สอง ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่มีความสวยงามในการออกแบบผมตัวนี้ให้มากับตัว body ที่น้ำหนักคือประมาณ ห้าร้อย กรัม ซึ่งพี่ทำการใช้งานจริงรู้สึกว่าในการพกพาของตัว body ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับตัว body ในการดีไซน์นะครับ ซึ่งพีก็ทำการชั่งมาแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัม ตามที่สเปคของเจ้าตัว Redmi Pad สอง ให้มาเลยนะครับผม แล้วก็ความบางให้มาถือว่าบางพอสมควรกับความบางประมาณ เจ็ดจุดสามหก มิลลิเมตร ส่วนตัวนะพีทำการใช้งานมากับความบางประมาณนี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับนี่ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องมาก ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องลำโพงให้มาเป็นลำโพง สี่ ตัวผมตัวนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวลำโพงให้มาเป็นตัวลำโพง Dolby Atmos เลยตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ในส่วนของตัวนี้สับตัวนี้นะ ให้ชิปมาเป็นตัว ซี พี ยู ผมตัวนี้ Helio จี หนึ่งร้อย Ultra บอกเลยว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมากับ ซี พี ยู ตัวนี้สับตัว Redmi Pad สอง ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย กับหน้าจอให้เรามาเป็นหน้าจอขนาดเสียดนิ้วผมเป็นหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ หน้าจอความคมชัด สองจุดห้า เค ถือว่าหน้าจอมีความคมชัดพอสมควรเลย กับตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ บอกเลยว่า work มาก หน้าจอ touch ดีพอสมควรเลยผมตัวนี้นะครับ นี่ หน้าจอเกรดสีก็ดี สู้แสงให้มา หกร้อย นี่แล้วก็หน้าจอ support เป็นตัวที่เป็นป้องกันแสงสีฟ้าต่ำหรือว่าป้องกันไร้ซึ่งแสงอาทิตย์จากตัว ที ยู วี ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยถือว่าหน้าจอเกรดสีทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผมนี้พร้อมด้วยสเปคให้มากล้องหน้า ห้า ล้านนะผมนี้กับกล้องหลังครับผมให้มากล้องหลัง แปด ล้านส่วนตัวนะใช้งานมาก็ถือว่าตัว Xiaomi ทำตัวนี้ออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับนี่ทัชกดบอกเลยว่า smooth มาก ซึ่งพีรู้สึกว่าตัวนี้พีใช้งานมากับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งตัวนี้อัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับผมสองศูนย์หรือว่า Android สิบห้า ก็สามารถทำการอัปเดตผมได้แล้ว ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับนี่ ซึ่งพีก็ใช้งานมาคือแรมหกกิก สามารถทำการเพิ่มแรมพัทอีกหกกิกได้ รวมเป็นสองกิก กับความจุตัวนี้ให้มา หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ก็ถือว่าเพียงพอแหละมุมมองพีแล้วก็สามารถ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ตัวนี้สามารถทำการ support ได้นะครับ แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชันห้าผม แล้วพี่รู้สึกว่าหน้าจอมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงแล้วก็สามารถทำการปรับตัว refresh ของหน้าจอตัวนี้ก็สามารถทำการปรับได้นะครับ นี่เห็นว่าใช้งานได้ดีทำไมถึงน่าซื้อก็เพราะมันใช้งานได้ดีผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมแล้วก็ปรับเป็น หกสิบ ปรับเป็น เก้าสิบ ตัวนี้สามารถทำการปรับได้แล้วก็สามารถทำการสแกนผมใบหน้าของเราในการปลดล็อกนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคมากเลยครับ แล้วก็มีการใช้งานแอปนี้สามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอปนะครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่สามารถใช้ฟังก์ชันในการโคลนได้อย่างลงตัวนะครับนี่ถือว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้นะครับในการตั้งค่าต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง แล้วก็มีการใช้งานกับตัวปากกาในการเชื่อมต่อ ถือว่าคุ้มมากนะ กับงบ rate สี่พัน กว่าบาท ถือว่าให้มาโอเคมากเลยครับผมสำหรับการเล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี ผมพีเล่นเกมมา นี่แหละเล่นเกมมา Helio จี หนึ่งร้อย Ultra อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงกับผมแน่นอน แล้วก็เกม Genshin Impact พีปรับเป็นกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอ พับ จี พีปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรในตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เกมตัว Free Fire กลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอเนาะหลังจากพี่ทำการใช้งานมาตัวกล้องผมซึ่ง skin tone ของตัวกล้องมวงพี่นะ ฟังก์ชันของกล้องก็ให้มาก็ถือว่ามีให้เราครบนะครับ มีรูปถ่ายเดี๋ยวผมมีวิดีโอนะครับ แล้วก็มีการถ่ายเอกสาร ซึ่งตัวกล้องหลังจากที่พี่ทำการไปสัมผัสมา ตัวกล้องถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่กล้องก็ถือว่าโอเคแล้วแหละตัวนี้นะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ถือว่า skin tone ถือว่าใช้งานได้เพียงพอคุ้มมากแหละกับงบ สี่พัน นะผม สี่ร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับนี่ รู้สึกโอเคมากเลยกับตัวนี้นะครับ หน้าจอก็สวยฟังก์ชันครบแล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันในการใช้งาน Multi Window หรือว่าการย่อขยายหน้าต่างตัวนี้ก็มีฟังก์ชันมาให้เราเรียบร้อยแล้วผมถือว่าครบจบจริงครับ โอ้แล้วก็มีฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอด้วยนี่แล้วก็สามารถ support Netflix ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง ในการ support นะครับเห็นว่าฟังก์ชันตัวนี้ถือว่ามีให้เราครบจบจริง ผมนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวนี้จึงน่าซื้อน่าใช้งานจริงในปีนี้นะผมที่พีทำว่าบอกเลยว่า the best จริงครับ นี่ touch ดีฮะ touch โคตรดีอ่ะบอกเลยว่า touch ดีจริง มาดูว่าลำโพงสองตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับลำโพงอยู่ สอง ด้านนะครับ ไม่ใช่ สอง ตัวลำโพงคือ สี่ ตัว Dolby Atmos แล้วก็สามารถทำการปรับ Equalizer ของลำโพง ซึ่งอันนี้คือดีมาก ซึ่งพีชอบมากในการปรับตัว Equalizer ของลำโพงตัว Dolby Atmos ซึ่งสามารถปรับเป็น เก้า รูปแบบผมปรับได้เป็นเช่นเป็นล็อกเป็นแจ็คต่างๆ ก็ปรับได้อย่างง่ายจริงมาดูว่าเสียงคุณภาพจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่ผมจะขอเปิดเสียงสูงสุดเลยนะครับ นี่ขอเปิดเสียงลำโพงเป็นสูงสุดของตัวนี้เลยนะครับ มาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาดีพอสมควรเลยสำหรับพีมองพีนะ ถือว่าโอเคมากนะครับผมตัวนี้นะครับ เรื่องของตัวเสียงแล้วก็สีสันหน้าจอถือว่าเพียงพอมากกับงบ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมด้วยแบตให้มาก็ถือว่าเยอะจริงครับ แบตใหญ่มากให้มา เก้าพัน มิลลิแอมป์ support fast charge ให้มา สิบแปด วัตต์ ส่วนตัวนะตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงกับเจ้าตัว Redmi Pad นะครับผม สอง ตัวนี้ ซึ่งพีนะจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนทางแอปส้มหรือแอปฟ้านะครับ นี่ ชอบอะดีไซน์ลงตัวจริงครับ แล้วก็มีความพรีเมียมในการออกแบบจริงครับ ใครมองหาแท็บเล็ตที่คุณภาพดีบอกเลยว่าเจ้าตัว Redmi Pad สอง ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าพี่ก็ใช้มันถือว่า work จริงสับตัวนี้ผมยืนเลยว่าใช้งานดีจริงจาก PrePlay ครับ